เทแล้วคันที่สามครับเที่ยวนี้ ก็ปาดไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็เสร็จนะครับ ผมในฐานะผู้บริหารก็มาดูมาเบิ่งมาแย่งพี่น้อง นะครับมาให้กำลังใจคุณครูทีมช่างนะครับของเรา นะครับก่อนเปิดเทอมนะครับ เตรียมลองเตรียมความพร้อมก่อนเปิดเทอมต่อไปเด็กอนุบาลผมผู้ปกครองก็จะมาส่งลูกได้ทางนี้ ไม่เสี่ยงนะครับถ้าไปตรงนู้นเด็กมันเยอะเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ นี่ก็จะมาเส้นนี้อ้อมมาทางนี้ได้เลยนะครับ นะครับไม่มีขี้โคลนไม่มีอะไรทีนี้นะครับก็ โอเคครับพัฒนากันไปครับเพื่อน อยู่ต้องทำนะครับ ถ้าไม่ทำไม่ต้องอยู่นะครับเพื่อนต้องพัฒนาครับ ลุยกันครับผม ปาดปูนครับปาดปูน ใครแต่มันห่มนะครับเนาะ ห่มดีห่มดีเอ้าใครอยู่ มีแดดอยู่บ้านสวนพูดกับแดด ผม ครับอากาศเป็นใจอยู่แดดก็บ่แห้งไปได้เนาะอืม นะครับทางนู้นเอาไม้กวาดนั่นแหละครับ ไม้กวาดกวาดแล้วครับผม นะครับทำให้เป็นรอยครับ จะได้เป็นพื้นผิวที่ขรุขระ ไม่ลื่น รถจะได้ไม่ ลื่นถลายนะครับ หรือเกิดอุบัติเหตุได้ถ้ามันลื่น ใช้ไม้กวาดทางมะพร้าวนี่นะครับ ถัดมาตรงนี้ครับอันนี้ปาดเรียบครับปาดเรียบ ปาดเรียบ นะครับคนสุดท้ายแล้วคนนี้ปาดก็จะเสร็จ นะครับก็จะเป็นลำดับไปเรื่อยๆนะครับ คนแรกก็ปาดหยาบสุดนะครับเทลงใหม่ๆคนนู้นเสื้อแดง ปาดหยาบมาคนนี้ก็ระดับกลาง อีกประมาณสี่รอบพอได้ผมว่า
ครับ
ถึงจังสิพอดีสุด
แม่นครับ
เนาะ
หมดแค่นี้บ่ครับมื้อนี้หรือเอาอีก
คิดมันไปเอาแบบอยู่นั่นแหละครับ ไหวไหวอยู่บ่ละช่างเฮา บ่
ไหวครับเอา
ไหวอยู่เนาะยันว่าเมื่อยแล้วแต่เด้อบ่ได้รีบบ่ได้หยัง
ครับเอาคิดแบบนี้ครับ
ครับเอาสุดแบบเนาะ เดี๋ยวเพิ่นไปหาแบบอยู่ทางผมมีเหล็กอยู่คือว่า มันจังบ่เสียเวลาติ เออเฮ็ดแล้วไว้ก็ได้ไปเฮ็ดหม่องใหม่
เฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็น
อืมแกะเป็นทอดเป็นทอดไป พอดีมีเหล็กอยู่แล้วโรงเรียนมีเหล็กอยู่ เหล็กเพิ่นซื้อมาเฮ็ดหยังบ่ตาหึงเฮ็ดลงอันนี้ สนามเด็กเล่น เรียบร้อยครับเพื่อนๆ อันนี้คือปาดเรียบแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังครับ นั่นครับ คุณลุงก็กวาดแล้วครับ กวาดให้เป็นลาย มันมาแล้วก็กวาด ครับขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับผม แบบนะครับอันดับแรกก็คือ ต้อง ขึงเชือกก่อนนะครับขึงเชือกก่อนให้ได้ระดับให้มันตรงก่อน นะครับตัวนี้แบบเราสุดพอดีเราจะวางแบบใหม่ครับ นี่ครับเรามีเชือกอยู่นะครับ ให้มันได้ สี่เมตรเท่ากันนะครับ ตอนนี้ก็จะเหลืออยู่ประมาณ เจ็ดสิบกว่าเมตรแปดสิบเมตรนั่นแหละครับผม นี่นะฮะไปถึงนู่นแล้วครับทางเข้าโรงเรียนนั่นแหละ นี่ครับเรามีเหล็กพอดีเป็นแบบได้ครับ เหล็กนี้ก็ประมาณ สิบเซน นะครับพอดีเลยแล้วก็เทเท่ากับความหนาเท่าเหล็กนี่แหละ จากเส้นเล็กนี่ประมาณสิบเส้นเนาะ เจ็ดบ่ ประมาณเจ็ดอ่ะเล็กสามแล้ววะ เล็กสามเจ็ดแต่เล็กสี่ละสิบ พอดีพอดีเทเต็มแบบเลย ขุดลงจักหน่อยขอบมัน สวัสดีครับลูกสวัสดีครับ นักเรียน ยังไม่เปิดเทอมปั่นจักรยานออกกำลังกาย ผมใช้ตลับเมตรนะครับในการวัดให้มันได้ สี่เมตรนะครับพอดี นะครับตอนนี้วางเมตรวางเหล็กแบบนะครับเหล็กแบบก่อน
นั่งอยู่นี่ยังหลับเลย <laughs>
เดี๋ยวค่อยตั้งแบบขึ้นแล้วปรับระดับดินอีกทีหนึ่ง
อ้อมมดมดแต่โรงเรียนเลยแต่นี่ <laughs> อ้อมโรงเรียนเลย
นะครับเราใช้เหล็กทั่วไปนี่แหละครับเหล็กที่เรามีอยู่
เปลี่ยนโปรโมชันโทรศัพท์มันแพง แค่น้ำเปื่อย